ดวงชะตาและฤกษ์ทั้งที่เป็นของบุคคล และไม่ใช่บุคคล เป็นความเชื่อที่อยู่ในสังคมไทยมานาน มีการศึกษาค้นคว้าและถ่ายทอดกันอย่างเป็นระบบเรียกว่าโหราศาสตร์ เป็นความรู้แขนงหนึ่ง ที่รัชกาลที่หนึ่งทรงให้ความสำคัญ ดังจะเห็นการ จากการกำหนดผูกดวงเมือง เมื่อครั้งสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ ผูกดวงเมืองเมื่อแรกสร้างกรุง ดวงชะตาของประเทศไทย ถูกคำนวณและกำหนดจากตำแหน่งของดวงดาว ตามทัศนะโหรานภาศาสตร์ ระบบนิรายนะ ดวงชะตานี้ได้คำนวณตามเวลา ขณะที่ทำพิธีฝังเสาหลักเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วประมาณ ห้าสิบสอง นาที พระฤกษ์เบื้องต้นของดวงเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ มีอยู่ ในบทสร้างกรุง ของพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง ชำระกรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีใจความว่า สร้างกรุงรัตนโกสินทร์ พระราชพงศาวดาร กรุงรัตนโกสินทร์นี้ เริ่มต้นแต่ปีขาน จัตวาศก จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมบพิตรพระเจ้าอยู่หัว พระองค์เป็นปฐม ในพระบรมราชวงศ์ปัจจุบันนี้ ได้ทรงรับอัญเชิญของเสนามาตย์ราษฎรทั้งหลาย เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ครอบครองสยามประเทศ และทรงปราบปรามความจลาจล ในกรุงธนบุรีเรียบร้อย จึงทรงพระราชดำริ ว่าเมืองธนบุรีนี้ ฝั่งฟากตะวันออกเป็นชัยภูมิที่ดีกว่าที่ฟากตะวันตก โดยเป็นที่แหลมมีลำแม่น้ำเป็นขอบเขตอยู่กว่าครึ่ง ถ้าตั้งพระนครข้างฝั่งตะวันออก แม่งข้าศึกยกมาติดถึงชานพระนคร ก็จะต่อสู้ป้องกันได้ง่าย ได้ง่ายกว่าอยู่ข้างฝั่งตะวันตก ฝั่งตะวันออกนั้นเสียแต่ เจ้ากรุงธนบุรี จึงได้ตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกซึ่งเป็นที่ดอน แต่ก็เป็นที่ท้องคุ้งน้ำเซาะสุดพังอยู่เสมอไม่ถาวร พระราชนิวรณ์มณเฑียรสถานเล่า ก็ตั้งอยู่ในอุปจาระ ระหว่างวัดแจ้ง และวัดท้ายตลาดขนาบอยู่ทั้งสองข้าง ควรเป็นที่รังเกียจ ทรงพระราชดำริดังนี้ จึงดำรัสสั่ง ให้พญาธรรมาธิกร กับพญาวิจิตรนาวีเป็นแม่กองคุมช่างและไพร่ไปวัดกะ ที่สร้างพระนครใหม่ข้างฝั่งตะวันออก ได้ตั้งกองพิธียกเสาหลักเมือง เมื่อณวันอาทิตย์เดือนหกขึ้นสิบค่ำฤกษ์เวลาย่ำรุ่งแล้วห้าสิบสี่นาที พระราชวังใหม่ ให้ตั้งในที่ซึ่งพญาราชาเศรษฐี และพวกจีนอาศัยตั้งบ้านเรือนอยู่แต่ก่อนโปรดให้พญาราชาเศรษฐี และพวกจีนย้ายไปตั้งบ้านเรือนอยู่ณที่สวน ตั้งแต่คลองวัดสามปลื้ม ไปจนถึงคลองวัดสามเพ็ง จึงได้ถาปนาสร้างพระราชนิเวศมณเฑียรสถาน หลอมด้วยประการระเนียดไม้ไว้ก่อน พอเป็นที่ประทับอยู่ควรแก่เวลา อันว่าดวงชะตานี้ได้คำนวณตามเวลาขณะที่ทำพิธีฝังเสาหลักเมืองในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ตรงกับปีขาน วันกลียุคศักราช หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบแปด วัน ดวงอาทิตย์อุทัย ศูนย์หกสองศูนย์ ดวงอาทิตย์ในวันนี้ได้โผล่ขึ้นที่ขอบฟ้าเวลา หกนาฬิกายี่สิบนาที แต่เวลาเริ่มฝังหลักเมืองเป็นเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ แสดงว่าดวงอาทิตย์ได้โผล่ขึ้นจากขอบฟ้ามาแล้วประมาณ ห้าสิบสอง นาที คิดเป็นมุมสูงจากขอบฟ้าประมาณ สิบสาม องศา ดวงจันทร์ อยู่ภาคทางทิศตะวันออก อปจักราหรือภาคมืด ในตำแหน่งใกล้เคียง กับปาตละพินทุทำมุมกับดวงอาทิตย์ ประมาณ เก้าสิบสอง องศา สี่สิบแปด ลิบดา ดาวอังคารกำลังจะโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า ในตำแหน่งอสุรสนธยา ทำมุมกับดวงอาทิตย์ประมาณ สามสิบเก้า องศา ยี่สิบสอง ลิบดาทางทิศตะวันออก ดาวพุธและดาวศุกร์ ได้โผล่ขึ้นจากขอบฟ้าไปแล้ว อยู่ในตำแหน่งเทวสนธยา และกำลังอยู่ใน ภาคปุรวา โดยดาวพุธทำมุมกับดวงอาทิตย์ ยี่สิบห้า องศา สี่สิบเก้า ลิบดาทางทิศตะวันตก ส่วนดาวศุกร์ทำมุมกับดวงอาทิตย์ สามสิบแปด องศา สามสิบเจ็ด ลิบดา ทางทิศตะวันตกเช่นเดียวกัน ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ได้พ้นตำแหน่งสิริพินทุไปแล้ว และอยู่ในภาคปุรวจักรา โดยดาวพฤหัสทำมุมกับดวงอาทิตย์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา เก้า ลิบดา ทางทิศตะวันตก ส่วนดาวเสาร์ทำมุมกับดวงอาทิตย์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา ยี่สิบสอง ลิบดา ทางทิศตะวันตกเช่นเดียวกัน การพิจารณาดวงชะตาเดิมโดยสังเขปของประเทศไทย อาจจะพิจารณาจากดวงดาวแต่ละดวงได้ดังนี้ ดวงอาทิตย์หมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้นำประเทศอธิปไตย นายกรัฐมนตรี ดวงอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนเกษตรภพที่ห้า สถิตอยู่ในตำแหน่งปรมอุจจะ ซึ่งเป็นเรือนเกษตรของดาวอังคาร และร่วมกับลัคนาในราศีเมษ ได้รับแสงจากดาวพฤหัส และอยู่ในตำแหน่งภาวะกาลกะ เรียกว่าลัคนากาลกะ มีความหมายว่าประเทศไทย จะต้องมีพระมหากษัตริย์ มีผู้นำประเทศ และอธิปไตยอย่างแน่นอนและมั่นคง เป็นที่ยอมรับนับถือของประเทศทั่วไป และโดยที่ดวงอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพที่ห้าด้วย แสดงว่าการสืบพระราชสันตติวงศ์ก็ดี การที่จะมีผู้นำประเทศก็ดี ย่อมจะต้องมี ติดต่อเรื่อยไปโดยไม่มีการขาดตอน และจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ทรงคุณวุฒิ สมณะชีพราหมณ์จารย์ ตลอดจนประชาชน และโดยที่ดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งภาวะกาลกะ ซึ่งหมายความว่าเป็นประเทศ ที่รักศักดิ์ศรีถือเกียรติเป็นต้น ดวงจันทร์หมายถึงหลักทรัพย์อัตราการเกิด ดวงจันทร์เป็นเจ้าเรือนอุจจภพที่สอง นับจากลัคนาและสถิตอยู่ในตำแหน่งเกษตรภพที่สี่เป็นดาวโทน ไม่ได้รับแสงดาวดวงใดทั้งสิ้น แต่ตนเองมีแสงมากพอสมควร และอยู่ในตำแหน่งภาวะกาลกะ เรียกว่า มัตริกาลกะ มีความหมายว่าประเทศไทย จะต้องมีหลักฐานของตนอย่างมั่นคง มีพระราชอาณาเขตเป็นที่แน่นอน ไม่มีทางที่จะเป็นเมืองขึ้น หรือถูกยื้อแย่งดินแดนไปเป็นของประเทศอื่น ดาวอังคารหมายถึงบุรุษในเครื่องแบบ แสนยานุภาพ อาวุธยุทธภัณฑ์ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลัคนา เจ้าเรือนเกษตรภพที่แปด เจ้าเรือนอุจจภพที่สิบเป็นดาวโทน สถิตอยู่ในภพที่สอง ซึ่งเป็นเรือนเกษตรของดาวศุกร์ และไม่ได้รับแสงจากดวงดาวใดเลย แต่ดาวอังคารยังให้แสงถึงเรือนของตนเองอีกด้วย คือในภพที่แปดนับจากลัคนา มีความหมายว่าในสยาม สงครามก็ดี ในยามที่บ้านเมือง ได้รับพยันตรายใดๆก็ดี กำลังทหารที่มีอยู่นั้น สามารถป้องกันเอกราช และอธิปไตยของประเทศชาติได้เสมอ ดาวพุธหมายถึงการค้าขาย พ่อค้าวานิช ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเกษตรภพที่สาม และภพที่หกลัคนา แต่สถิตอยู่ในตำแหน่งนิจจะในเรือนเกษตรของดาวพฤหัส ซึ่งเป็นภพที่สิบสองนับจากลัคนา เป็นดาวที่ได้รับแสงจากดาวศุกร์ซึ่งเป็นอุจจะและราหู ในสถานะที่สถิตอยู่เรือนเดียวกัน นอกจากนี้ดาวพุธ ยังเป็นโยคะมารกะของลัคนาราศีเมษ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์วงใน มีระยะเชิงมุมถึง ยี่สิบห้า องศา สี่สิบเก้า ลิบดา ซึ่งเกือบเพน ซึ่งถูกตำแหน่งคือเป็นเทวสนธยา มีความหมายว่า บรรดาพ่อค้าทั้งหลาย จะไม่มีอำนาจควบคุมการบริหารงานหรือมีอำนาจเหนือรัฐบาล และโดยที่ดาวพุธเป็นนิจจะอยู่ภพที่สิบสองด้วย ซึ่งเป็นเหตุที่บรรดาพ่อค้าทั้งหลาย ไม่กล้าที่จะดำเนินการผิดศีลธรรม อันจะเป็นเหตุที่จะก่อความเดือดร้อนให้แก่ประเทศ ดาวพฤหัสหมายถึงอำมาตย์ผู้ใหญ่ พราหมณ์ปุโรหิต ผู้ทรงคุณวิชา ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในภพที่เก้า ได้ตำแหน่งเกษตรและเป็นเจ้าเรือนเกษตรภพที่สิบสอง เป็นเจ้าเรือนอุจจภพที่สี่ ได้รับแสงจากดาวเสาร์ ในสถานะที่อยู่เรือนเดียวกัน ได้รับแสงจากดาวอังคาร และยังให้แสงถึงลัคนาและดวงอาทิตย์อีกด้วย นอกจากนี้ยังอยู่ในตำแหน่งภาวะกาลละ ซึ่งเรียกว่าสุภกาลละ และกำลังวักระหรือพัก มีความหมายว่าบ้านเมืองจะอยู่เย็นเป็นสุข ประชาชนจะอยู่ดีกินดีมีศีลธรรม มีมาตรฐานการครองชีพที่เหมาะสม กับสถานะของตนเอง สำหรับผู้ที่คิดก่อความไม่สงบต่อประเทศชาติ หรือผู้ที่ไม่มีศีลธรรม จะต้องพ่ายแพ้ต่อไฟอธรรมเสมอ ดาวศุกร์หมายถึงการเงินงบประมาณเงินกู้ ดาวศุกร์สถิตอยู่ในภพที่สิบสอง ในตำแหน่งอุจจะในเรือนเกษตรของดาวพฤหัส เป็นเจ้าเรือนเกษตรภพที่สองและภพที่เจ็ด นับจากลัคนาดาวศุกร์ ได้รับแสงจากดาวพุธซึ่งเป็นนิจจะและราหู ในสถานะที่สถิตอยู่เรือนเดียวกัน ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์วงใน มีระยะเชิงมุม สามสิบแปด องศา สามสิบเจ็ด ลิบดา ซึ่งนับว่าอยู่ในอานัตเพน แต่ผิดตำแหน่งคือเป็นเทวสนธยา มีความหมายว่า สถานภาพทางการเงินค่อนข้างจะมั่นคงมาก เป็นเงินตราสกุลแข็งสกุลหนึ่ง นอกจากจะมีเงินคงคลังเก็บสำรองไว้แล้ว ยังได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินตราจากต่างประเทศเสมอๆ ดาวเสาร์หมายถึงชนชั้นกรรมชีพ มีผู้ก่อการร้ายการโฆษณาชวนเชื่อ ดาวเสาร์สถิตอยู่ในภพที่เก้า ในเรือนเกษตรของดาวพฤหัสร่วมกับดาวพฤหัส และได้รับแสงจากดวงอังคาร ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรภพที่สิบ เป็นเจ้าเรือนอุจจภพที่เจ็ดนับจากลัคนา และยังให้แสงถึงภพที่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเรือนเกษตรของตนเองอีกด้วย กำลังอยู่ในตำแหน่งวกระ มีความหมายว่าการโฆษณาชวนเชื่อก็ดี การก่อการร้ายหรืออื่นๆ ซึ่งจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาติแล้ว จะไม่มีหนทางที่เอาชนะต่อฝ่ายรัฐบาลได้เลย และยังไม่สามารถ จะเอาชนะจิตใจของประชาชนได้อีกด้วย การที่ดาวอังคารให้แสงถึง หมายความว่า แม้จะมีการก่อการร้ายใดๆกำลังทหารของฝ่ายรัฐบาลสามารถปราบปรามได้สิ้น ราหูหมายถึงฝ่ายตรงข้ามกับประชาธิปไตย ลัทธิ นอกแบบ ราหูสถิตอยู่ในภพที่สิบสองร่วมกับดาวพุธและดาวศุกร์ มีความหมายว่า ลัทธินอกแบบก็ดี คอมมิวนิสต์ก็ดี ซึ่งเข้ามาแพร่ขยายในประเทศไทย จะต้องวินาศในที่สุด นอกจากนั้นประเทศไทยไม่มีการแสวงหาเมืองขึ้น ไม่มีความปรารถนาในดินแดนของผู้อื่น สำหรับประเทศชาติใกล้เคียงกันแล้ว ประเทศไทยสามารถเสียสละบางสิ่งบางประการให้ได้เสมอ ดาวพระฤกษ์ปราบดาภิเษกรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมายังพบอีกว่า ได้มีการผูกดวงพระราชวงศ์ หมายถึงดวงปราบดาภิเษก ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ด้วยในวันที่สิบมิถุนายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มีรายละเอียดดังนี้ กรัณวันจันทร์เดือนแปด บุรพาศาสตร์ ขึ้นค่ำหนึ่งปีขาน สัตวาสกจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี ให้ตั้งการพระราชพิธีปราบดาภิเษกโดยสังเขป นิมนต์พระราชาคณะสวดพระปริตรพุทธมนต์ครบสามวันแล้ว รุ่งขึ้นณวันพฤหัสบดี เดือนแปดบุรพาศาสตร์ ขึ้นสี่ค่ำเวลาลุ่งแล้วสี่บาท ได้มหามงคลฤกษ์ พระบาทสมเด็จพระบรมนาถบพิตรพระเจ้าอยู่หัว ก็เสด็จทรงเรือพระที่นั่งบัลลังก์ศรีสักการาช ประทับด้วยเรือจำนำท้ายพระยาข้าทูลละอองธุลีพระบาท ทั้งปวง แห่โดยขบวนยุทธยาตรา หน้าหลังพรั่งพร้อม เสด็จข้ามปราริมคงคา ฝั่งตะวันออกเสด็จขึ้นราชวังใหม่ ทรงพระราชยานตำรวจแห่หน้าหลังเสด็จขึ้น อย่างพระราชมณเฑียรสถาน ทำการพระราชพิธีปราบดาภิเษก ขณะนั้นพระชนมายุได้สี่สิบหกพรรษา ได้เสวย ไอสวรรยาที่ปัดที่ถวันราชดำรงแผ่นดินสยาม เคล็ดแห่งดวงปราบดาภิเษกในรัชกาลที่หนึ่ง ราชวงศ์นี้เจ้านาย จะต้องเป็นทหารจึงต้องชโล โดยกษัตริย์ต้นราชวงศ์คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงเป็นทหาร ได้อำนาจมาก็ด้วยจากกำลังทหารหนุนหลังอยู่ ขณะเวลาเข้าครองอำนาจนั้น ดาวอังคารลอยอยู่เหนือฟ้าพอดีเรียกว่า ดาวทหารเข้ามามีอิทธิพลในราชวงศ์ ดวงชะตา ใหญ่จตุสดายเก มีสองสี่สามอยู่ในครบเกณฑ์ มีดาวสามเป็นปัสสาวะเกณฑ์ ดาวห้าคือสมณะ ไปคุมเสาอริอยู่ในภพปุตตะ วงถึงอาณาประชาราษฎร์ ได้รับความสุขดีแต่มักไม่สามัคคีกัน คณะสงฆ์แตกแยกออกจากกัน ดาวหนึ่งคือกษัตริย์ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน เป็นดาวตนุลักษ์และอยู่ใน กลุ่มแปดกับหกมหาอุด บ่งถึงกษัตริย์จะเป็นอันตราย กษัตริย์มักจะมีพระโรคเบียดเบียนถึงแก่สวรรคตในวัยอันไม่สมควร ด้วยไปอยู่ภพมรณะ มักเป็นเหตุจากสิ่งต่างๆดาวหนึ่งหกแปดอยู่ภพมรณะบ่งว่า รัชกาลที่ตรงกับเลขนี้มักมีอันตรายกล่าวคือ รัชกาลที่หนึ่งมีศึกใหญ่ของพม่ามาประชิด ต้องไปรบราฆ่าฟันเสียชีวิตกันมาก มีเรื่องยุ่งยากภายใน ระหว่างวังหลวงกับวังหน้า มีศึกร้อนรุ่มตลอดรัชกาล รัชกาลที่หก มีขบถนายสิบ พระองค์ทรงมีพระโรคภายในพระนาผีประจำ และต้องมีพระชนมายุสั้นจากโรคภัยนั้น รัชกาลที่แปดเสด็จสวรรคต โดยถูกลอบปลงพระชน ดาวห้าคือรัชกาลที่ห้าเป็นเกษตร ทำให้รัชกาลนี้ มีความรุ่งเรืองมั่นคงเจริญหลายทาง มีดาวศูนย์เจ้าแห่งการปฏิรูปเล็ง บ่งว่าจะมีการปฏิรูปหลายๆทางเกิดขึ้นพร้อมกัน กับความเจริญใหญ่หลวง โดยดาวห้าเป็นเกษตรในภพที่ห้าให้คุณมาก แต่มีดาวเจ็ดอริ ซึ่งเป็นดาวร้ายมากุมอยู่ ทำให้พระองค์ต้องผจญกับศัตรูนอกพระราชอาณาเขตเข้ามาย่ำยีแดนไทย และฮุบเอาแผ่นดินลาวเขมรไป จากอ้อมอกของไทย ดาวสี่คือรัชกาลที่สี่ตรีโกณถึงดาวมฤตยูองค์เดียว มีดาวห้าเกษตรยกหลัง รัชกาลนี้ดีดีเด่น ในด้านแสวงหาความรู้ความเจริญของโลก มาปฏิรูปในประเทศ ดาวมฤตยูที่สัมพันธ์ถึงสี่อยู่บ่งว่า รัชกาลของพระองค์ได้เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรม เข้าสู่ยุคใหม่ทัดเทียม กับอาณาอารยประเทศทั้งหลายทั่วโลก รัชกาลที่สามเป็นดาวอังคารประ ประคือความเสื่อมแต่ลอยเด่นไม่ถูกเปลี่ยน พระองค์ขึ้นครองราชย์ โดยไม่เป็นไปตามการสืบสายราชวงศ์โดยแท้ เพราะพระองค์มิใช่เจ้าฟ้า ดังนี้พระองค์จึงไม่ยอมสวมมงกุฎ สมกับดาวสามประจำรัชกาลเป็นประ พระองค์ทรงเลื่อมใสในพระศาสนา ก่อสร้างวัดวาอารามไว้มากมายมีดาวเก้าคือศาสนาไปกลุ่มสามอยู่ และดาวพลูโตก็คือพระปรมัตถธรรมเล็งดาวสามเช่นกัน รัชกาลที่สองดาวสองเป็นนิกลุ่มพลูโตมีดาวห้าเกษตรนำหน้า รัชกาลนี้รุ่งเรืองทางกวีนิพนธ์ พระองค์ทรงยังความเจริญแก่ประเทศมาก ด้วยดาวสองนิดไปอยู่เรือนสามประ กลับจูงให้เด่น ตามทฤษฎีที่ว่าเสียผลสีกลายเป็นดี ดาวสองนิดส่งผลให้พระองค์พออยู่ แต่ในรั้วในวัง ดาวสองเป็นเจ้าเรือนวินาศนะ ซึ่งวินาศนะแปลว่าเก็บตัวไม่เปิดเผย รัชกาลที่สองได้ขึ้นของราชย์ ในขณะภาวะการเงินของชาติประสบมรสุมอย่างหนัก ดาวเจ็ดเป็นดาวอาริมากลุ่มดาวห้า ควรจะได้ผลดีเยี่ยม แต่ก็ถูกตรึงตากากบาทจากบาปประเคราะห์สิบแปด ที่มีน ศูนย์ที่เมถุน เนปจูนที่กันดาวเจ็ดเป็นบาปประเคราะห์อยู่แล้ว เมื่อถูกบาปประเคราะห์ตึงกากบาทจึงเกิดโทษ ส่งผลให้พระองค์ต้องทรงสละราชสมบัติ ภายหลังการสูญเสียอำนาจแก่กลุ่มปฏิวัติ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ไป ดาวเจ็ด เป็นดาว จึงเปราะไม่อาจต้านทานแรง จตุโกณแบบกากบาทของบาปประเคราะห์ได้ สู้ดาวห้าคือรัชกาลที่ห้าไม่ได้ ด้วยดาวห้าเป็นเกษตร ที่มีศักดิ์ศรีสูง ย่อมอาจต้านทานดาวใดๆได้ ถึงกระนั้นก็ยังโดนศัตรูนอกประเทศมารุกราน เอาดินแดนไปเกือบครึ่งประเทศ รัชกาลที่เก้าเลขเก้ากลุ่มดาวสามอยู่ บ่งว่าจะรับอันตรายจากอุบัติเหตุเพราะดาวสามเป็นดาวเกี่ยวกับอุบัติเหตุโดยตรง ผลก็คือพระองค์ต้องประสบอุบัติเหตุร้ายแรงที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่พระเนตรข้างขวา จึงจะเห็นได้ว่าดวงราชวงศ์จักรีนี้สำคัญมาก ดาวประจำรัชกาลสถิตอยู่ในดวงราชวงศ์จักรี ก็สามารถนำมาทำนายได้อย่างแม่นยำ ผู้มีญาณเสริมว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระปรีชาสามารถ ในการกำหนดพระฤกษ์ตั้งเสาหลักเมือง ช่วยเสริมดวงเมืองให้ราชอาณาจักรของพระองค์ อยู่รอดปลอดภัยมาได้อย่างน่า